แล้วเรียก ให้กินข้าวพร้อมเจ้าของ
สวัสดี
เอาละ
อันให้เพิ่นพักผ่อนแน่เพิ่นเบ่งเสียงเพิ่นนั่นนะมันกัน
เพิ่นกินข้าวเพิ่นแม่กินข้าวพร้อมเด้อ
เจ้ากับเมียต้องไปสนามเขาเฮ็ดแล้วก็แล้วไป
ถามซื้อยาเราไหม
แล้วก็สิเมียก็มีเปียวเนี่ยเราก็เมียคนเราแม่เนาะ
ยากระสายสิน
โอ้กับใช้เจ็ด
นี่
เป็นเม็ด
ดัก
เม็ด
เอา
อย่าไปซื้อกิน
บ่เหลี่ยมบ่เหลือมมัน
แก้ปวด
บ่เป็นทาเลย
โอ้ย ยาขยายเส้น
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
เขาบ่เฮ็ดพี่ออกเนาะ
อันตรายจะ
รู้จักกันมีศีลได้ไหมเฮ็ดน่ะพี่ออกเป็นไปนะแม่
โอ้ยก็บ่มีศีลลา
เข้าไปกินเทละเม็ด
ก็ปูปูอยู่ไปยังก็เป็นสัตว์
โจโบกเยอะเว้ย
ร้านขายยา
บ่พี่มันก็บ่งามเลย
มีก็เดียวจ้า
เออยาขยายเส้น
ว่ามันจำเป็นจัง
บ่
ขยายเส้นหยังเหรอพ่อใหญ่ขยายเส้นหยัง
ช่วย
เอ็น
แต่ละคน
ทุ่มเข้าไปปลามาเมียเขาเก็บ
ไว้บ่ได้ซื้อไว้เลยยังเอิ้นได้เย็นได้เอิ้นคุณด้วย
กระใส
ด้วย
มันอยากกระใส
เขาซื้อยากระ
บ่ตัวยังไง
ขยายเส้น
อันเต็ดดอกไม้แล้วมันมีมือไม่สั่น
บ่แม่นกระใส
ขยาย
ขยายเส้น
ใบเก่าไปเตรียมมาแล้ว
เพราะว่าไป
อันเฮ็ดดอกไม้แล้วคนหลายๆเนาะข่อยเอิ้นคุณด้วย
ขาเจ็บแขนเจ็บโอ้ยโอ้ย
เอิ้นเร็วๆ
ยาขยายเส้น
คือยาคลายกล้ามเนื้อบ่
แต่เขาน้ำร้านค้าเขามาไว้อยู่เด้อยู่บ้านเขาได้ไปซื้อน้ำร้านค้า
เป็นผู้ใดบ่
เอ้ยก็ได้น้ำข่อยละดอกไม้ก็ได้
ร้าน
ไปเฮียนผู้ใดบ่เปลี่ยนไปเฮียนน้ำผู้ด้วยเด้อเขาจังบ่ด่าซั่นเนาะ
มี
เป็นผู้ใดว่าจำได้หู
ลงไป
นี่นั่นเจ้าคือเว้าตั้งถือเจ้า
แต่อาจารย์ก็ได้บอกอยู่เด้อเนี่ย
อาจารย์ก็ยังได้บอกนี่แม่พูดป่วยโอ้ย
เอามา
เฮ็ดดอกไม้แหมเฮ็ดประกวดจะได้แต่ที่หนึ่งปัญหามางอมางอน้ำพูดป่วยแหมโอ้ยตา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 ย
อันนี้ไปหาเขาไงๆอ่ะ
ว่าซั่นมีท่านจำปาซีต้นมันก็คนละวิชาตัว
เอาผู้ละแก่เอา
ตะกี้นะเฮ็ดมาแบบอันใดดอกไม้มาแบบใดเฮ็ด
ยายเริ่มเฮาบอก
สีโหสัง
ใส่กาวใส่จังซี่จังซี่บัดข่อยนั่งเบิ่งคนเฮ็ดมาเป็นระยะแต่บัดนี้ข่อยเฮ็ด
คนละวิชา
อันว่าเห็นหยังมีแต่ผู้อันผู้เมียตาบ้าน
สวรรค์ว่าเกิด
แต่ว่ามึงหัวดีมึงตัวกูรู้ว่าซึ่งเนี่ยนะบ่ได้ตัวตัว เออเอาขึ้นบัดเดียวก็ไปอันลันแล้ว
ยายเย็น
ได้สองขาด
เพิ่นบอกเลยเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่นั่นคนนั่นคนนี้นะเพิ่นก็เลยคนก็เลยเข้าใจง่าย คนละคนน่ะรู้บ่รู้จักที่บัวควมบัวไงมันก็เลยเป็น
ห่วยบ่ได้รู้ว่าคนละบ่ได้ให้กูคนละ
อัน
ก็บอกแม่
ข่อยเฮ็ดข่อยเห็นเขาเฮ็ดเขาเอาแต้มลวดมองเดียวทุ่มนึงข่อยแต ต้มใส่กระดาษที่มันก็เปียก มันก็เฮ็ดยาก
อันแค่แต้มใส่กระดาษ ผู้ลางมันเฮ็ดเอามือหนัก หมุน หมุน หมุนน้ำมันกระดาษไป เปี้ยไปนำกันบ่ได้ มันบ่เป็นนะ
เอ้ย เฮ็ดใหม่มันเป็น